ได้เลยสดมืออื่นพรุ่งนี้ไลฟ์สดใครยังไม่ซื้อบัตร stream เข้าซื้อบัตร stream ไลฟ์ได้ที่พบรักที่บ้านกำนัน EP 2นะคะ
ลองเข้าดูหน้าเฟซพี่เนก็ได้
บอกเลยว่า มวนกรุ๊ป
ตอนจบตอนจบ
แล้วเดี๋ยวจะหาโปรมาให้ FC ด้วย ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรนะคะบอกเลยว่ามวนกุดมวนกรุ๊ปมวนอะมวนแบบมวนอะ มวนแบบลูกขึ้นเต้นไม่ได้กับแบบ ขายปิ้งไก่ลืมเกิบไว้ก็ต้องมากลับมาเก็บอยู่ EP 2นะคะเพราะว่ารอบแรกก็เห็นบอกว่ามีคนลืมเกิบบ้างแล้วไม้ไก่ย่างทิ่มตาน้ำแข็งไม่พอบ้างนะคะโต๊ะไหนหาจับกลุ่มนะคะจับกลุ่มโต๊ะนางมึงน้ำกันนะคะบัตรละ100 กว่าบาทเองนะคะ
ใช่ใช่
นะ
บัตรธรรมดา
เอา
149ครับ
เอาที่ว่าซื้อใบเดียวแล้วนั่งดูทั้งหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเลย
ใช่ บัตรละ149 บาทไปคอนไปงาน
บัตรธรรมดา
stream ครับบัตรธรรมดา149 บาทนะคะ
แล้วก็ บัตรซูมพิเศ
บัตรซูมพิเศษ
ษตอนนี้199
ฮะ
199 อีก
บัตรซูมพิเศษ199แบบคอหากันได้ใช่ไหม
เปิดกล้องดูเลย
เปิดกล้องคุยกันได้นะคะบัตรซูมพิเศษ199อ่ะถ้าใครเข้ากลุ่มถ้าใครซื้อบัตรแล้วจะบอก3ตัวตรงอยู่ในกลุ่มเท่านั้น
โอ้
ไอเน็ตก็บอกว่าเน็ตมันจะบอกเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวจะบอกในกลุ่ม
เน็ตจะบอกในกลุ่มเน็ตจะบอกหวยในกลุ่มพบรักบ้านกำนัน EP 2เท่านั้น
โอเคเดี๋ยวพี่ไปบอกเลย
จริงๆเน็ตจะบอกหวยในกลุ่มพบรักบ้านกำนัน EP 2 เท่านั้นงวดนี้
โอเค เดี๋ยวพี่จะเขียนเลขหางประทัดไป
เลขหางประทัดหนูก็ถ่ายไว้แล้วแล้วหนูจะลงในกลุ่มพบรักที่บ้านกำนันเท่านั้น
เฮ้ยใช่ เลขหางประทัดของเบียร์กับของเนยังไม่มีใครรู้
ครูพักผ่อนได้ขอบคุณครับซื้อแล้วครับโอเคครับเจอกันในกลุ่มใครซื้อแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับใครยังไม่ซื้อก็สามารถไปซื้อได้ที่
เฮ้ย
หน้าเฟซพี่หน้าเฟซพี่เนก็ลงนะคะ
เอาเปล่าไหม
นี่นัมเบอร์วัน
ซื้อแล้วครับจัดงานที่โคราชค่ะใช่ค่ะจัดไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าที่ไหน
ไม่เปล่า เอาอะไรอ่ะ เอาอะไรอ่ะ
สดใสมากวัน
ไปเรียนไม่มีอะไรเลยพี่บอลจะมาใช่คือตอนนี้ไม่มีบัตรประชาชนไม่มีใบขับขี่
พี่เพชรดูชุดน้อง
ไม่เบลอเลยพวกมึง
ไม่มีบัตร ATM ไม่มีตังค์
ดูชุดหนู ไปแล้วนะครับครับผม
ไม่เบลอ ไม่เอาอะไรแบบพวก
เออ
ซื้อแล้วค่ะถ้าใครซื้อแล้วเดี๋ยวหนูจะเอา
อย่าเริ่มตัวรับก็บอก
พี่เนถ้าซื้อแล้วอ่ะเดี๋ยวหนู ลงท้ายของบัตรอันนั้นอ่ะลงในกลุ่มได้ใช่ไหม
ใช่ลืม
ได้นะ
นะเดี๋ยวหนูลงในกลุ่มให้หางประทัดที่หนูไปวัดไอ้ไข่มาหนูลงในกลุ่มให้แต่ว่า แค่ในกลุ่มเท่านั้นห้ามเปิดเผยซื้อแล้วครับผมมุ้ยพี่หมีซื้อบัตรด้วยเจอกันครับพี่หมีสีสันสดใสมาก
พี่ลืมกระเป๋าตังค์ลืมทุกอย่างเลย
มันจะมีโปร99 บาทด้วยค่ะตอนนี้น่าจะมีไหม
ไม่มีร้อยมี199ไหม
ไม่โปรของพี่อะไรไง
อ๋อ
โปรของพี่อารมณ์น่าจะมีนะเดี๋ยวกลับไปถึง
เออถามไหม
ที่ไลฟ์เดี๋ยวหนูเห็นมันบอกมีสระน้ำด้วยนะ
ใคร
สระน้ำที่ stream อ่ะ พี่เนน่าจะลงไปร้องเพลงในน้ำแล้วมั้งเนี่ยอุ๊ยไม่อยาก
เอ้ย
spoil เลยน่าสนุกอ่ะ จริงๆคืนนี้ไปเช่าพักกำนันเนทใช่ ตรงไหนของโคราชหนูก็ไม่รู้เหมือนกันตรงไหนนะคะเพิ่งออกจากบ้านพี่จอยครับครูสดใสมากวันนี้
กำนันยังไม่ตื่นครับผมไม่ต้องรีบ
ขอบคุณครับ ไปไหนกันครับไปโคราชครับงาน stream ครูครับผมอยากได้ซื้อนานแล้วครับไม่ซื้อก็บอกได้ไหม คือเดี๋ยวหนูให้ในกลุ่มก่อนดีกว่าให้ในกลุ่มเขาไปซื้อกันก่อนดีกว่าแล้วก็ ถ้าพี่ FC อยากได้เราอาจจะเขียนเป็นตัวเลขให้แต่ว่านะคะ อยากได้โปร99โปร99เดี๋ยวหนูไปขอพี่อารมณ์ให้ตอนนี้เดี๋ยวไปถึงโคราชแล้วหนูจะไลฟ์หน้าเฟซหนูแล้วก็ขอพี่อารมณ์ให้โปร99ลองดูนะครับ ใครอยากได้โปร99กด1แล้วหนูจะขอให้3ตัวตรงนะคะ กำนันเน็ตจะลงในกลุ่มให้ครับ
ไม่ได้มันลดไม่ได้เดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวดูก่อน
บอกพี่พีท บอกพี่พีทซื้ออีกแล้วหาใบปังไม่ไหวแตก 15ใบว่า
ลดไม่ได้เพราะ ถ้าลดปุ๊บเนี่ยคนที่ซื้อก่อนเดี๋ยวเขาจะมีดราม่า
โอเคโอเคได้
มันน่าจะลดไม่ได้
นะคะเดี๋ยวยังไงหนูจะไปบอกพี่อารมณ์ให้ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะมีโปรอะไรให้บ้างสำหรับพี่ๆที่ยังไม่ซื้อเดี๋ยวเข้าไปทักถามในกลุ่มพี่อารมณ์เลยก็ได้นะคะตอนนี้เลขทูบ เลขทูบ
เดี๋ยวเขาก็จะไปถามโปร99 99กัน
ยังอยากได้ไงค่อยๆคุยกันตอนนี้คือสำหรับหนูตอนนี้มันมีโปร149 149 บาทนะครับมี149 บาทนะ
กับบัตรซูม199
กับบัตรทูม199ฝนตกไหมไม่ตกครับเดี๋ยวหนูจะจุดธูปให้เลย
แต่คนถามมาเยอะมาก
แต่ว่าหนูจะพาพี่จอยไปลอดกำแพงประตูชุมพลเหรอประตูชุมพลไหมคะที่โคราชอ่ะ
รอดแล้วได้แฟนใช่ไหมคะ
รอดแล้วได้เป็นสะใภ้โคราช
โอเคปัง
พี่เนขับรถครับกินข้าวยัง
ชุดพี่จอยพี่อิมจากพี่ FC เกาหลีส่งมาให้นะคะน้องถามว่าชุดซื้อที่ไหน
ค่ะ ดูทุกวันเลย ไม่ค่อยได้เม้นเป็นกำลังเสมอค่ะน้องเบียร์น้องเนและกำนันจอยขอบคุณครับ
แกส่งมาจากเกาหลีเลย
FC เนเบีย พี่พีทบอกอะไรเมื่อกี้ขอให้ทุกคนจริงๆนะ ฝากด้วยนะคะใครยังไม่ซื้อบัตร stream นะคะเข้าไปซื้อได้ที่หน้าเฟซพี่เนไหมจะมีลิงก์ให้กดอยู่นะคะ
ครับ ใต้โพสครับใต้โพสล่าสุด ใต้โพสล่าสุดเลย
ใต้โพสต์ล่าสุดพี่จอยเคยไปตลาดเซฟวันไหม
ยังไม่เคยค่ะแต่ว่าเคยเห็นใน มันจะมีช่อง YouTube ที่เขาทำเรื่องตลาดเซวันอะที่ว่าแพงๆอะ
เดี๋ยวพี่เนบอกพี่เนไม่อยากไป พี่เนขี้เกียจเดินเดี๋ยวหนูไปกับพี่จอย
น้อยละหนึ่งมีน้อยละหนึ่งพี่เนไม่พาไปเดิน
สาธุครับเอาจริงๆสาธุพูดมาแล้วขนลุกเลยหนูจะไปไหว้ย่าโมจริงๆนะคะจริงๆ หน้ากำนันเหมือนคนมีความรักเอาเหรอ ปัน
ไม่มีความรักแต่มีความลับครับ
งั้น พี่แทบไผ่มาขอพรย่าโมขอได้จริงค่ะคนโคราชการันตีอุสาธุค่ะสาธุ ตลาดเซฟวันใหญ่มากค่ะของกินเยอะนั่นแหละมันชอบ เมื่อวานหนูจะบอกว่าพาพี่เนไป พี่เนพาไปอะไรนะ
ตลาดเรียบเลย
ได้
ตลาดเรียบด่วนหลังจากที่พวกเรา stream ร้านไลฟ์ร้านทองเสร็จใช่ไหมพี่เนก็เลยแบบเฮ้ยไปตลาดเรียบด่วนหาของกิน คือเหมือนคนไม่เคยเดินตลาดใจนึกออกไหมเห็นอะไรก็เอาซื้อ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  แล้วประเด็นไอ้ซื้อเท่าไหร่ซื้อแบบหลายๆร้านพร้อมกัน
ซื้อตอนหิว
ซื้อหลายๆร้านพร้อมกันแล้วพอได้ของร้านหนึ่งแล้วลืมอีกร้านหนึ่งอ่ะขาหมูเมื่อวานมีคนลืมขาหมูไว้ที่ตลาดเรียบด่วนนะคะทุกคน
แต่ตังยัง
จ่ายตังค์แล้ว
<laughs>
ลืมขาหมูไว้ที่ตลาดเรียบด่วนนะคะ
ลืมแล้ว คือสั่งแล้วก็เดินไปซื้อร้านอื่นใช่ไหม
นี่ สั่งแล้วก็เดินมาซื้อหมูย่างแล้วก็เดินมาเอาปลาหมึกแล้วก็ไปเอาหมูย่างแล้วก็กลับเลยแล้วขาหมูก็อยู่ที่ร้านเขานะคะ
เยี่ยม
ขาเข้าคนละติดนะคะ ได้เป็นนางเอกพระเอก100 ล้านโอซาธุ สาธุครับขอให้ถึง100 ล้านสักที
ขอเป็นเงินนะครับ100 ล้าน
อ๋ออยากมีเงินจักร้อยร้อยล้านอยากมีบ้านจักร้อยร้อยหลัง สิให้เมียน้อยทั้งร้อยร้อยนาง อะไรอีกวะ
นั่งไปห้าง
นั่งควยห่าง
ลอยลอยคน
ทั้งร้อยร้อยคนอยากมีรถจักร้อยร้อยคัน
ทำไมโค้งมากนี่เบา
เติมน้ำมันจักร้อยร้อยหน
แต่เวลาขับเองกันไม่เบานะแต่เวลาไปก็มันเบา
สิให้เมียน้อย ทั้งร้อยร้อยคนขับรถวนชนกันตาลอย
พี่เน่
พี่เน
ทุกคนพี่เนขับรถช้ามาก
โอ้โหเสียงล้อ พี่เน ดูก้อนเมฆหมุนเป็นวงกลมเลยโอ้โห ทุกคนพี่เน หน้ารุนไปหมด
ไม่ได้ขับเร็วนะแต่โค้งมันแบบโค้งวงกลมเลย
มาถึงตลาดเย็นๆเวสเซฟวันใช่แต่เวสเซฟวันเราก็ไปไหว้ยาโมก่อนเวสเซฟวันดีกว่านะคะเดี๋ยวไม่ยาโม
ลอง sound check ไหม
ครูไม่อ่านหนูมองไม่เห็น
ไอ้ก็
sound check ไหม
สาวเช็ค
เช็ค
sound check นะ
ไม่ต้องเศร้าไม่เอาเราต้องไปไล่
เป้าให้เอาไปเลย10 ล้านมาซัน ครูบอกเลขทางไหนใครซื้อบัตร stream หนูจะบอกเลขทางนั้น <laughs> ไม่พูดดีกว่า พี่เนดูแลพี่เบียร์กับพี่จอยดีๆนะครับครับผมแวะเซฟวันครับผม โอเคเดี๋ยวยังไงหนูจะไปไลฟ์สดตอนถึงที่ stream นะคะที่ stream ไลฟ์สดแต่บอกว่าจะบอกว่างานนี้สนุกแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมคะมันมีสระว่ายน้ำไหมพี่น้องมันมีสระว่ายน้ำแล้วแบบ เฮ้ยมันดี
มีเพิ่มด้วยนักร้องมีอาร์มเข้ามา
มีพี่อาร์มชุติมาที่ร้องเพลง ที่เป็น cover อะ
เธอหนึ่ง เธอหนึ่งเคยได้อยู่เคียงข้างกันเธอหนึ่งเคยใส่ผ้าห่มพื้นเดียวกันใช่ไหม
ไม่ใช่แล้ว สื่อตั้งแต่สีประทีเปิดขายยันประท่านนะคะฝากด้วยนะคะฝากซื้อบัตร stream ไลฟ์สดที่หน้าเฟซพี่เนก็มีนะคะทุกคน ที่หน้าเฟซพี่เนก็มีนะคะบัตร stream ไลฟ์สดนะคะ บัตรละ149 บาทนะคะหน้าเฟซพี่เนมีนะคะใครที่ยังไม่ซื้อสามารถไปซื้อได้เลยเพราะบอกไว้เลยว่างานคอนนี้เป็นงานคอนสุดท้ายจะบอกว่า
ไม่ใช่สุดท้าย
มี big surprise มากมีร้องไห้
ตอนจบมีตอนจบพบรัก
มีตอนจบคือมันมีตอนจบมันมี
พบรัก
big surprise
ที่บ้านกำนันตอนจบ
บอกเลยว่ามันมี big surprise อะแบบ มีร้องไห้มีหัวเราะเหมือนเดิมแล้วมีโศกมีเศร้ามีเต้น มีไก่ย่างส้มตำ <laughs> แต่ว่าพี่ๆเคยเข้าไปแล้วห้ามลืมรองเท้าในกลุ่มนะคะ นะคะอย่าลืมนะคะใครไม่เข้าพวกพี่นี่ อย่าลืมนะคะฝากซื้อบัตร แล้วก็เดี๋ยวถ้าใครซื้อแล้วก็จะไปบอก พี่ๆในกลุ่มก่อนนะคะว่างวดนี้ได้ตัวไหนมาวัชรานนะคะทำ อะไรได้ครับผม ถอดเกิบไปครับอย่าลืมนะคะฝากไว้ทุกคนซื้อบัตร stream คอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยนะคะเพราะว่าอยากบอกว่ามี big surprise นะคะมีทั้งคุณอาร์มชุติมา มีทั้งอาร์มชุติไม่ถึงเดือนค่ะน่าจะถึงแค่กลางเดือนถึงกลางเดือนเสร็จหนูก็ต้องกลับไปเรียนนะคะกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อด้วยเพราะว่าหนูมีเรียนแต่ว่าหนูจะมีเรียนจันทร์อังคารพุธแค่นั้นค่ะแล้วก็ไม่ได้เรียนเต็มเพราะว่ามันจะอยู่ในช่วงออกฝึกงานแล้วมันจะอยู่ในช่วงออกฝึกงานที่โรงพยาบาลหรือรพสตนะคะ กลับมากรุงเทพวันไหนวันที่30ครับได้รับไว้ขอบคุณครับ แต่หัวพลาดหนูไม่รู้เหมือนกัน ถึงเป็นแฟนที่ รักเธอที่สุด เลย รักน้องแหละจับหัวน้องอ่ะ อ๋อเอ็นดูน้องใช่ไหมครับ อ๋อเขาสิว่าอีกละว่าเป็นแฟนกันคือจับหัวกันเป็นพี่น้องกันจับหัวกันมาเลยวะค่ะ